ถ้าทุกคนดูจบทุกคนจะ คิดถึงเพื่อนคิดถึงวัยมัธยม
เราจะร้องไห้ทุกครั้งที่มาดูหนังไม่ได้ทุกหนังมันดีมากอ่ะ
มึงดีมากเลยอ่ะ ไปกันเถอะ
ทุกคนทิชชู่เยอะมาก
คนจะบอกว่าน้ำตาไหลทั้งเรื่องจบ
เต็มสิบเท่าไหร่
สิบเพราะว่าดูแล้วน้ำตาคลอ
อยากบอกให้รู้คิดถึงเธอ เพื่อนนายบอกเลยฉันคิดถึง นานแล้วนานเท่าไร ที่เราไม่ได้เจอเธอ อยากบอกให้รู้คิดถึงเธอ เพื่อนนายบอกเลยฉันคิดถึง นานแล้วนานเท่าไร ที่เราไม่ได้เจอเธอ